สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับช่อง Jo Thekingdom นะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Identity V หรือ Identity ไฟว์ นั่นเองนะครับผม และตอนนี้นะครับผมก็ได้เปิดคอร์สสอนออนไลน์และ onsite นะครับผมเป็นคอร์สสอนตัดต่อทั้งวิดีโอและรูปภาพนะครับผมนี่เลย นี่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 โอ้ยผิดด้าน นี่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 เห็นไหมครับผมอ่าถ้าไม่เห็นเดี๋ยวขึ้นหน้าจอให้นี่นะครับผม ราคานะครับผมราคาเดี๋ยวผมจะบอกให้อีกทีนะครับว่าเรียนเท่าไหร่ละโดยราคาเท่าไหร่นะครับคอร์สนะครับผมเปิดคอร์สสอนตัดต่อนะครับผมได้ทั้งออนไลน์และ onsite นะครับสามารถโทรมาจองล่วงหน้าได้ตามที่เบอร์โทรตรงนี้หรือ Facebook หรือ ไลน์ แอดสแกน คิว อาร์ Code แอดเป็นเพื่อนกันได้เลยนะครับผมมีทั้งคอร์สสอนตัดต่อทั้งวิดีโอทั้งรูปภาพมีหมดทุกอย่างเลยนะครับคอร์สตัดต่อนะครับจะสอนทั้งหมดนะครับห้าคอร์สด้วยกันนะครับและสอนตัดต่อรูปภาพนะครับจะมีทั้งหมดสี่คอร์สด้วยกันอ่าอยากเรียนเรื่องอะไรนะครับอยากเรียนเกี่ยวกับรูปภาพหรืออยากเรียนเกี่ยวกับการตัดต่อวิดีโอนะครับสามารถโทรมาจองล่วงหน้ากันได้เลยนะครับทั้ง Facebook เบอร์โทรศัพท์หรือ ไลน์ แอดกันได้เลยนะครับผมราคานะครับสำหรับเด็กนักเรียนนักศึกษานะครับราคาจะอยู่ที่ชั่วโมงละห้าสิบบาทนะครับสามชั่วโมงหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับผมและสำหรับบุคคลทั่วไปนะครับผมราคาหนึ่งร้อยบาทนะครับสามชั่วโมงสองร้อยห้าสิบบาทนะครับสามารถโทรมาจองล่วงหน้านะครับผมโทรมาจองกันได้เลยนะครับว่าจะเรียนวันไหนหรือสะดวกวันที่เท่าไหร่ก็สามารถมาโทรโทรมาจองล่วงหน้าไว้ได้เลยนะครับผมได้ทั้งออนไลน์และ onsite นะครับผมสอนตัวต่อตัวสอนแบบกลุ่ม สอนทั้งหมดนะครับผมสามารถเข้ามาเรียนกันได้เลยนะครับและท่านใดที่เป็นองค์กรนะครับผมหรือองค์กรใดที่สามารถติดต่ออยากจะติดต่ออยากให้ไปสอนนะครับก็สามารถเข้ามาโทรจองล่วงหน้ากันได้เลยนะครับผมตามเบอร์ที่อยู่ที่ติดต่อได้ที่ตรงนี้นะครับผมที่ขึ้นให้นะครับใครที่มาเรียนนะครับผมได้ทั้ง template ฟรีลูกเล่นฟรีเอฟเฟกต์ฟรีทุกอย่างฟรีหมดทุกอย่างนะครับภายในราคาตามนี้นะครับผมอ่าและถ้าหากว่าท่านใดนะครับอยากจะเรียนเป็นโปรแกรมหรือแอปอะไรนะครับก็สามารถเลือกได้ตามบริเวณที่อยู่ตรงนี้หรือ เรียนได้ตามที่ทุกคนอยากจะเรียนนะครับผมได้ทุกแอปทุกโปรแกรมนะครับที่ต้องการจะเรียนนะครับสามารถโทรเลือกมาจองกันได้เลยนะครับว่าอยากจะเรียนกับโปรแกรมอะไรหรือถ้าหากท่านใดนะครับที่ไม่สามารถที่จะมาบอกได้ว่า เอ้ยหนูไม่แน่ใจผมไม่แน่ใจว่าผมจะเรียนจากโปรแกรมหรือแอปพลิเคชันไหนนะครับก็สามารถโทรมาสอบถามกันได้เลยนะครับและถ้าหากท่านใดนะครับที่อยากจะเรียนนะครับก็สามารถโทรมาได้ที่ตามที่อยู่เบอร์โทรที่อยู่ตรงนี้กันได้เลยนะครับโทรมาจองล่วงหน้าหรือทักแชทมาบอกกันได้เลยนะครับผม แล้ววันนี้นะครับเราก็จะมีผู้เล่นหลายคนคงจะยังไม่รู้จักนะครับว่าเป็นใครนะครับ แล้วก่อนที่จะไปพบกับพวกเขานะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่อง Jo Thekingdom นี้ด้วยนะครับแล้วก็ทุกๆช่องของผมเลยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มเล่นเกมกันเลยนะครับ หลังจากนี้นะครับเราก็จะเชิญผู้เล่นคนอื่นเข้ามาก่อนนะครับผมอ่า อ่าครับตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในเกมของผมแล้วนะครับตอนนี้คือผู้เล่นยังไม่ครบนะแต่ ระหว่างรอผู้เล่นนะครับเราก็จะ หาอะไรอย่างอื่นทำก่อนนะครับ ตอนนี้เราก็มาทำความรู้จักกับผู้เล่นทั้งหมดในนี้ก่อนนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นอ่า คุณสองนะครับพี่สองของเรานั่นเองนะครับผมขอเสียงหน่อยครับคุณสองครับ คุณสองครับ คุณสอง อ้าวเงียบมากเลยเขาเขาคุยกับสาวอยู่นะฮะตอนนี้ฮะ เขาคุยกับสาวอยู่นะฮะเขาเขาแบบกว่าจะเรียกเนี่ยคือกว่าเขาจะตอบกลับนะฮะ <laughs> ครับแล้วคนต่อไปนะครับก็คือคนที่ชื่อสโนคีนะครับผมหรือชื่อเล่นนะครับก็คือน้อง น้องสปายนะครับอ่าน้องสปายขอขอเสียงหน่อยครับ อ่าต่อไปครับน้อง น้องอะไรเนี่ยน้องเอวาครับน้องเอวา อันนี้น้องเอวาใช่ไหมเนี่ยอ่ะใช่แหละอ่าน้องเอวาส่งเสียงหน่อยครับ <laughs> กรี๊ดเต็มที่พร้อมกรี๊ดอ่าแล้วคนที่เหลือนะครับก็เป็นบลูทูธนะครับบลูทูธขอเสียงคุณบลูทูธหน่อยครับ ขอเสียงน้องบลูทูธหน่อย
สวัสดีค่ะ คุณวุฒิเอมิลี่เองนะคะ
และต้องบอกว่าเรามีการแข่งขันแน่นอนนะครับและ
ใช่ใช่ใช่แข่งขัน
เออเราต้องมีการแข่งขันแน่นอนนะครับแต่ยังไม่บอกว่าเกมยังไม่บอกว่ามันคือในอ่าในโหมดไหนก็แล้วกันในไอเดนเนาะ อ่ะโอเคนะครับ โอเคนะครับเราจะมาเล่นโหมดแรกกันนะครับก็คือโหมดของ BlackJack นั่นเองนะครับซึ่งเดี๋ยวจะให้คุณสองอธิบายนะครับว่าโหมด BlackJack เนี่ยมันคือเล่นยังไงนะครับผมอ่ะให้คุณสองอธิบายเลยครับ
อ่าโอเคนะครับผมนะก็ตัวโหมด BlackJack เนาะนะครับ ก็กติกาของตัวโหมด BlackJack นะครับ ก็คือเกมนี้นะครับ เราจะเล่นกันทั้งหมด ห้า คนเนาะซึ่งในเกมนะครับผมนะ ก็เหมือน Identity ก็คือเกมฆาตกรปกติเลย แต่เพียงแค่ว่าจะมีระบบที่ว่าระบบตัวเลขขึ้นมาเนาะนะครับ ระบบตัวเลขคืออะไรก็คือเป็นเหมือนเป็นไพ่ครับ ก็เปรียบถ้าไพ่เนี่ยก็คือเหมือนไพ่พวกที่เราเล่นกันทั่วไปพวกไพ่พวก แจ็คแหม่มคิงอะไรอย่างนี้ครับโดยที่ในเริ่มต้นก่อนที่เราจะเข้าไปเล่นครับเราจะให้แต่ละคนครับทำการเลือกตัวละครก็คือเลือกตัวผู้รอดชีวิตแล้วก็ตัวนักล่าหรือฆาตกรอย่างละตัวเนาะเพื่อเป็นการเหมือนเลือกไปใช้ในตอนเล่นในของในรอบรอบนั้นเนาะอย่างเช่น ผมเนี่ยนะครับก็มีโอกาสได้เลือกตัวนี้ตัวนี้อะไรอย่างนี้นะครับประมาณนั้นก็พอหลังจากเลือกตัวละครเสร็จแล้วก็เริ่มเข้าไปเล่นในเกมก่อนนะครับเริ่มต้นนะครับผู้เล่นจะทำการได้จั่วการ์ดได้ไพ่คนละหนึ่งใบเนาะซึ่งจะเป็นแต้มใครได้แต้มเท่าไหร่ก็ได้ตามนั้นไปนะครับแล้วก็ส่วนในเกมครับเราสามารถจั่วการ์ดได้เพิ่มอีกหนึ่งใบเนาะนะครับก็คือจะเลือกจั่วเพิ่มก็ได้หรือจะเอาเพียงแค่ใบเดียวและในตอนทุกรอบครับไม่ว่าจะเป็นรอบแรกหรือรอบไหนครับก่อนจะเริ่มก่อนจะเริ่มเกมครับใครที่มีแต้มไพ่ในมือเยอะที่สุดครับคนนั้นจะได้เป็นเป็นนักล่าครับได้เป็นฆาตกรตัวตัวนั้นเนาะส่วนคนอื่นที่แต้ม
ใช่นะครับ
ไม่อาจไม่ได้เยอะสุดก็ได้เป็นผู้รอดชีวิตเหมือนเดิมเนาะเราก็เล่นเหมือนเล่นตามปกติก็คือมีการซ่อมอ่าปั่นไฟมีการตึ๊ดๆอะไรอย่างนี้แต่ว่าตัวเกมของตัวแบ็คแจ็คเนี่ยนะครับผมก็คือเกมเนี่ยเราจะหาคนที่แต้มยี่สิบเอ็ดหรือคนที่เหลือรอดคนสุดท้ายเนาะในอ่าวิธีชนะนะครับผมนะก็ระหว่างเล่นไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆซึ่งขอพูดกติกาของฝั่งทั้งสองฝ่ายก่อนอย่างฝั่งผู้รอดชีวิตครับต้องทำการ
ใช่ครับ
ปั่นไฟอะไรเรื่อยๆเพื่อหาแต้มเพื่อมีแต้มเอาไว้เก็บเพื่อเอาไว้ใช้เป็นแบบเป็นเหมือนเขาเรียกว่านะเป็นเหมือนไพ่ skill เป็นไพ่ ability ที่เราแบบว่าซื้อไว้แบบว่าสามารถเช่นแบบว่าแลกไพ่เพื่อนได้บ้างอะไรบ้างอะไรอย่างนี้มันเป็นการแลกแต้มอะไรอย่างนี้เนาะนะครับสำหรับตัวของฝ่ายผู้รอดชีวิตซึ่งผู้รอดชีวิตครับจะ ทำได้เพียงแค่หนีแล้วก็ซ่อมไฟอย่างเดียวเท่านั้นแล้วก็บอกกฎอย่างหนึ่งแบ็คแจ็คไม่มีการช่วยคนจากเก้าอี้นะครับถ้าแล้วก็บอกอย่างหนึ่ง ฆาตกรจะตีผู้รอดชีวิตทีเดียวตายทันทีนะครับยกเว้นบาง skill ที่มันถ้ามันตีแล้วมันเกลียดอาจจะโดนแบบนี้ก่อนอะไรอย่างนี้นะครับเช่นแจ็คอะไรอย่างนี้นะครับ ต่อมาฝั่งฝั่งฆาตกรนะครับฝั่งฆาตกรเนี่ยจะเปรียบเหมือนเป็นตัวผู้คุมเกมนี้ก็ว่าได้เพราะว่า อ่าตัวของฆาตกรครับ เป็นคนคนเดียวครับที่สามารถเขาเรียกว่าไงคือเขาตีคนอื่นได้ทีเดียวก็จริงนะครับแต่ว่าเมื่อเขาตีแล้วถ้าเขาเลือกที่จะให้ให้ผู้รอดชีวิตเนี่ยเลือกใครก็ได้คนหนึ่งที่คุณจับสมมติว่าคุณเลือก อ่าอย่างสมมติผมเงี้ยเป็นผู้รอดเป็นนักล่าอย่างเงี้ยผม ต้องการจะเอาสโนเนาะอย่างงี้ใช่ไหมครับก็ผมก็ทำการจับเลยก็คือถ้าตีเสร็จแล้วถ้าเขาล้มคือล้มทันทีเลยแล้วก็ตัวเกมเนี่ยก็จะเป็นการเหมือนให้เลือกไพ่นะว่าจะเลือกไพ่ใบไหนของนักล่าครับพอเลือกเสร็จก็คือต้องหยิบแน่ๆครับใบหนึ่งซึ่งไม่รู้ว่าจะหยิบได้เยอะหรือน้อยอะไรอย่างนี้ก็อยู่ที่วิธีการเล่นของนักล่าเนาะส่วนวิธีการเล่นนักล่าก็แล้วแต่ครับสไตล์ว่าจะเล่นแบบไหนจะเล่นแบบว่าตีปั๊มแต้มก่อนก็ได้อะไรอย่างนี้เพราะว่าช่วงแรกๆนักล่าอาจจะไม่อะไรมากแต่ช่วงหลังนักล่าต้องคิดดีๆว่าคุณจะเล่นยังไงต่ออะไรอย่างนี้เนาะก็คือเกมแบ็คแจ็คของเรานะครับวันนี้ครับเชิญพี่โจ้ต่อได้
อ่าโอเคนะครับอย่าก็คือแบ็คแจ็คอะอารมณ์ก็เหมือนกับว่าเราเล่นแบบไอ้ถ้าแบบเล่นในชีวิตจริงก็คือมันก็เป็นเกมยี่สิบเอ็ดนั่นแหละนะครับผม อ่าอ่ะเรามาเริ่มเล่นกันเลยดีกว่าเดี๋ยวเรื่องของอธิบายเกมตัวเกม BlackJack เนี่ยเดี๋ยวเอาไว้คลิปต่อๆไปก็แล้วกันนะครับผมเผื่อใครอาจจะงงสับสนนะครับ
เพราะว่าเกมนี้ก็มันเล่นยาวครับต้องใช้สมาธิ
ใช่นะครับอ่ะเรามาเริ่มเล่นกันเลยครับ นี่ผมเป็นตัวนี้ แต่ผมขอเลือกตัวที่ผมค่อนข้างถนัด
พูดได้เลยว่าผมเนี่ยเก่ง
เอ ย
ผมเก่งจัด โอ้ยขออนุญาตขออนุญาตโม้หน่อยขออนุญาตโม้หน่อยนะจ๊ะนะ เฮ้ยผมจะเล่นแมงมุมด้วยว่าไอ้แมงมุม
เออ
สไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมนนะครับ
<laughs> สไปเดอร์แมนว่ะ เป็นโชว์
สไปเดอร์แมนช่วยชีวิตผู้คนนะครับ
มาเรามาเริ่มเล่นกันเลยครับมา ตอนนี้มันจะหมดเวลาเลือกละ ตอนนี้มันจะหมดเวลาเลือกละ คือต้องบอกท่านผู้ชมก่อนครับว่าทำไมแบบเฮ้ยปุ่มเปิมอะไรของผมเนี่ยมันดูแบบผิดเพี้ยนเพราะว่าอ่ะเราห้ามจั่วเราห้ามจั่วเพิ่มนะห้ามจั่วเพิ่มนะ
ใช่ครับ
เออ
บอกก่อนนะครับสไตล์ของแก๊งเราก็คือเราจะไม่จั่วเพิ่มก็คือได้เลขไหนก็เลขนั้นเนาะ
ใช่ครับผมได้หนึ่งแต้มครับผมได้หนึ่งแต้ม
ก็ไม่เป็นการเสียเปรียบ
ได้สองแต้ม
สี่ครับอ้าว
สองแต้ม
ใครอะเอ้า
เอาแล้วครับผมเริ่มมาผมเป็นเลย
<laughs> อะไรเนี่ย
หนูยังไม่เริ่มเกม
ผมเจอกิ้งก่าผมอ้าว
เฮ้ยอย่าเพิ่งเอาคนที่แบบอยู่นิ่งนะ
เอาเลยต้นเกมผมเอาเลยต้นเกมผมเอาเลย
ใจเย็นแหมใจเย็น อ่ะเผื่อบางคนแบบสงสัยว่าเฮ้ยทำไมผมปุ่มไม่เหมือนกับคนอื่นเพราะว่าผมเล่นในคอมนะครับ
ครับส่วนผมก็เล่นในโทรศัพท์เนาะนะครับเออโดดไปไหนวะเนี่ยโดดไปไหน
ใช่นะครับ
<laughs> โดดไปไหนวะเนี่ย เอาล่าสุดนะครับเล่นกิ้งก่าจะงงหน่อยครับผมเล่นไม่ค่อยเป็นครับแต่ว่าพยายามเล่นให้ได้ได้เต็มที่ครับ
เฮ้ยเราเล่นเต็มที่แล้วเนี่ย
มันจะโดดออกหน้าต่าง
มาซี่มาซี่อยากเจอมากเลยฆาตกรเนี่ย
มันโดดออกหน้าต่าง ไหนอ้าเจอใครเนี่ย เอาเอาเอาอ๋อตะโนกี้เหรอตะโนกี้เหรอเราอะ รู้จักกิ้งก่าปะน้อง รู้จักกิ้งก่าได้ท้องเปล่า เน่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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อนรอก่อน
โอ้ย ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
รอก่อน เออเอาดิมาดิมาดิ สเต็ปดูสเต็ปก่อนจะอะไรก่อน เดี๋ยวขอตีก่อนปั๊มแต้มก่อนปั๊มแต้ม
เฮ้ย เฮ้ยอยู่เฮ้ยทำอะไรอะทำอะไรอะทำอะไรอะเฮ้ย
เออเป็นไง
ทำอะไรอยู่
ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนไปไหนไปไหนไอ้นี่ ไปไหน ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เฮ้ยอย่าไปปีนหน้าต่างสิ ว้าย ว้าย
เดี๋ยว
มาจากไหนอย่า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 เออ เกือบแล้ว
แต่เดี๋ยวแต่เดี๋ยวคุณโน้ตเดี๋ยวผมไปต่อ
เออ
โอ้ยโชคดี
อุ้ยอุ้ย
โชคดีอ่ะ
ไม่รู้ใครจะมากกว่าผมหรือเปล่านี้นะครับ
เฮ้ยอย่า ว้ายอยู่โอ้แปลงร่างอยู่ต่อหน้าเลยอ่ะ โอ้สโนคี้
เขาได้เขาได้แค่เยอะกว่าผมว่า
เออ
อะไรวะ
อะไรอ่ะโอ้อยากจะทำอะไรใครเนาะเมื่อกี้ เฮ้ยผมกำลังวาดรูปได้สักแบบ
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
<laughs>
คนเดียวคนเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวจดก่อนจดก่อนจดก่อน ว้าย
ครับเฮ้ยบอกก่อนนะครับเกมนี้เราสามารถอ่าเบิร์ดตัวเองได้นะครับผมนะไม่ต้องให้คนอื่นมาช่วยเนาะ
อ่า เดี๋ยวขอวาดรูปแป๊บหนึ่ง
อ่ะ ช่วยได้เองช่วยได้คนอื่นช่วยได้
มาแล้วโอ้
อุ้ยอุ้ยเขา เขาไม่เขา
มาสิจ้ามาสิจ้า เฮ้ยเดี๋ยวช่วยกันช่วยกันช่วยกัน เร็ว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 ช่วยกันช่วยกันช่วยกัน
เขากลับมาเฮ้ยเดี๋ยวเขากลับมาเดี๋ยวเขามา
ว้ายโอ้
ไปแล้ว
เฮ้ยใจเย็นไอ้จะปะจะปะจะโอ้ย โอ้ แต่น้อยอ่ะ ปล่อยชีวิตพี่ไว้เถอะ
หาไม่เจอวะไว้หาไม่เจอ ไว้ไว้แอบอยู่ ไว้หาไม่เจอไว้ไว้
พี่ฮา
เอ้ยสันเอ้ยซ้ำมาแล้วซ้ำอ่ะสวัสดีเสียงซ้ำหน่อยครับขอขอเสียงซ้ำหน่อย
ทักทายเลยครับ
ว้ายว้ายจับมาจับมา เฮ้ยโอ้
อุ้ยเสียแปลว่าอะไรครับเนี่ย เขาหาไม่เจออ่ะว่า
เอ้า
อ้าวมีคนโดนจั่วไพ่เพิ่มนะครับ
เอง
มีคนโดนจั่วการ์ดเพิ่มนะครับ
ไอเอ่ย
อืมโตหน้าโตตา
โอ
ว้าย้
โอเค ไปเลยจ้า
ขอไปด้วยไปด้วย
เฮ้ยไม่ไม่ไม่อย่ามาอยู่ใกล้ฉันว้ายอยู่ตั้งนั้นเองเฮ้ย
ทำไมมันติดกับทำเนี่ย
เนี่ยเจอปะเนี่ย โอ้โหโอ้โห
อยู่ใกล้มากเลย
อุ้ยเกย์ชายแล้วเหรออุ้ยตอนนี้ผมเจอเกย์เช้า
เฮ้ย น้องน้องเขาเล่นแต่เกอิชา
เราไม่ใช่คนใจดีเราเป็นคนใจ
ว้ายเฮ้ยอย่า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  เฮ้ยไปหนีไป หนีไป หนีไปพี่ไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วไปละ
ว้าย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 
ไม่มานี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 ่เรามานี่เรา
แอบไม่แอบเลยใช้ที่เดิมแอบอีกแล้ว
อ้าว
เราไพ่น้อยกว่าพี่สองอีก
ไม่เจอหรอกจ้าผมไม่เจอหรอกบอกเลย
จะมาสลับเราทำไมเราไพ่น้อยกว่า
อ้าว
อ่ะเรียบร้อย
เรียบร้อยครับโดนไปแล้วนะโดนจั่วไปแล้วนะครับ
เราขอโทษ
โอ้โอเค
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้ โห คุณสองหูขนาดเนี้ย
เอาละครับ
เหมือน
ไปแล้วผมไปแล้ว
ออก
นั่นไง
ใช่ด้วย
นั่นไงโอ้โหเฮ้ยไปแล้ว
เจอกิ้งก่าแล้ว
เจอกิ้งก่าอีกแล้วเว้ย
นี่พี่หมวยกิ้งก่ากิ้งเกลือกิ้งก่า
ว้ายโดดมาแล้วโดดมาแล้ว วัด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 ก่อนวัดก่อน ว้ายอยู่ใกล้ด้วยอย่าอย่าอย่าโอ้ยเอ้ยไว้ชีวิตผมด้วยไว้ชีวิตผมด้วยอย่าอย่าอย่าทำอะไรผมอย่าทำอะไรผม อย่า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 ไว้ชีวิตผมก่อน
เฮ้ยผมรอผมรอ แดงเท่าไหร่เนี่ย เฮ้ยถ้าผมถ้าผมไม่รีบล่าผมก็ตายนะบอกก่อนนะครับ
เฮ้ยเป็นล่าคนอื่นดิอย่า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 โอ้โห
เฮ้ย
เออขวาร้ายใจดีเอาดิ เอ
เฮ้ย
อ
เฮ้ยเออ
รอบนี้ไม่เลย
เฮ้ย
เอ้า
เฮ้ยเอ้า
เฮ้ยเอาอยู่ใกล้ด้วย
นี่หว่า
ชิบหาย
เฮ้ยอยู่ตั้งใกล้ด้วยว่าเฮ้ยใครวะอยู่ใกล้มากเลย
ที่สองรวมพลังที่สองรวมพลัง
เฮ้ยอยู่ใกล้มากเลย
มันจะไม่โดนแน่กูฝากไว้เถอะ
ระวังระวังระวังเราต้องช่วยกันสโน ไปแล้ว
เฮ้ยอยู่ใกล้มากเลยใครหนอเนี่ยใครหนอ อยู่ใกล้มากเลย
ใช่ไง
เฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยไป ไปโอ้โห
เฮ้ยผมต้องสลับการ์ดให้ว่ะ
ไปด้วยฮัลโหล
ปึ๊บ สลับสองคนนี้ไป
โอ้โหเรียบร้อยเตะ ร้อย
<laughs>
ไปด้วยพี่
เรียบร้อยโอเค
พี่สอง
เฮ้ยคุณอย่ามายุ่งเฮ้ย
พี่สองต้องโดน
เอาข้างหลัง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 
พี่สอง
โอ้โหเหี้ยแตกแน่เลยว่ะโอ้
สาม เฮ้ยเราไปพร้อมกันคุณสองเราไปพร้อมกัน
เอา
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 ผมก็ไปด้วย อ่ะนะครับมาดู
เอาจบเกม
เอา
เอาจบเกมเอา
เฮ้ย เฮ้ย จบเกมเฉย
โคตรเร็ว
โอ้โหโคตรเร็วอ่ะ เฮ้ย
สิบปุ๊บพลิกเกมเลย
อยากเล่นแข่งวิ่งอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยวก่อน